ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เทคนิคการยืนอยู่เหนือตลาดนะครับ นี่การจะยืนอยู่เหนือตลาดได้นะครับ เราต้องมีความเข้าใจก่อนนะครับว่า สิ่งที่ท่านเห็นคืออะไรนะครับราคาหุ้นที่ท่าน ซื้อไปหรือกำลังจะเข้าซื้อเนี่ย จะทำให้ อยู่ส่วนไหน ของกราฟนะครับหรือว่าตอนนี้ถ้ามาดูกราฟแล้วก่อนซื้อหุ้นเนี่ย ราคาหุ้นเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ที่รูปแบบ ของ ขาขึ้นนะครับหรือรูปแบบกระทิงเนี่ยจะเป็นแบบทางซ้ายมือนะครับ หุ้นจะค่อยๆเรียงตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เรียงตัวขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ตกลงอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเกิดว่าแบ่ง กราฟจากจุด ซ้ายไปขวานะครับ ก็ จะเห็นว่า จุดยอดนะครับจะเอียงมาอยู่ทางขวามือนะครับ แต่ถ้าเป็นรูปแบบหมีหรือว่าขาลงนะครับ การขึ้นจะขึ้นอย่างรวดเร็วครับเห็นไหมครับนี่นะครับบางท่านนึกว่าช่วงนี้คือคลื่นที่3นะครับ แต่มันเป็นคลื่น B ไป C นะครับ แล้วก็โปรยลงมานะครับจะค่อยๆทยอยลงมาค่อยๆย้อยลงมานะครับ แบบนี้ จะเป็นรูปแบบขาลงนะครับ เนื่องจาก ที่เป็นขาลงและลงช้าเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า เขา เจ้ามือหรือว่าคนที่ทำราคาเนี่ยเขาต้องการขายหุ้นให้ได้ราคาดีๆนะครับเขาจึงลากขึ้นไปแรงๆนะครับแล้วก็จะมีบางคนที่ตามไปนะครับหรือบางคนที่เข้าไม่ทันก็จะมาดักซื้อตอนมันราคามันอ่อนตัวลงนะครับ แต่มันจะอ่อนลงเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ถ้าวัดจากจุดกึ่งกลางจากเริ่มขึ้นไปจนถึงลงจนสุดเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าจุดยอดอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้าเราเห็นกราฟลักษณะนี้เราก็จะรู้แล้วว่า ถ้าเราแบ่งครึ่งถึงแม้มันยังไม่จบหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราแบ่งครึ่งกราฟเนี่ย จุดยอดอยู่ทางซ้ายนะครับเราก็ อนุมานได้เลยนะครับเราก็ คาดเดาได้เลยว่า นี่น่าจะเป็น ลักษณะรูปแบบขาลงนะครับหรือเป็นตลาดหมีแล้วหุ้นตัวนี้อยู่ในภาวะหมีนะครับรอการ rebound หรือการกลับตัวเท่านั้นเอง นะครับ ถ้าท่านจำภาพสองภาพนี้ได้นะครับสิ่งที่แตกต่างกันแบบนี้นะครับ ถ้าจำได้ก็จะเป็นประโยชน์ ในการจะวิเคราะห์หุ้นต่อไปนะครับว่าเราจะ เข้าซื้อตรงไหนและควรจะเข้าซื้อหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดลองดูภาพก็ได้ครับถ้าเกิดว่า ถ้ารู้ว่าเป็นภาพของรูปแบบขาลงนะครับพอเรานับได้5คลื่นขาลงนะครับ หรือมันอาจจะเป็นคลื่น A คลื่นเดียวนะครับแล้วก็ดีดขึ้นไปเป็น pattern B อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันครบ5คลื่นเราก็ประมาณได้ว่าถ้ามันกำลังสร้าง3คลื่นอยู่นี่ เรามีคลื่นที่4แบบนี้ เราก็อาจจะมาดักรอซื้อต่ำๆนะครับ เราจะมีตัวช่วยนะครับในการ เข้าซื้อแบบ ที่เราเคยศึกษากันมาแล้วนะครับ ขณะเดียวกันเหมือนกันนะครับ ถ้ามันดีดขึ้นเป็น5คลื่นนะครับเราอาจจะมาซื้อดักรอที่คลื่นที่2หรือคลื่นที่4อะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพกันอีกทีนะครับ จากเซตนะครับ จากโปรแกรมนะครับขออภัย ครับหลังจากที่เราเข้าใจ pattern แล้วนะครับ แล้ว เราก็จะสามารถ ทำการเข้าซื้อหุ้นได้นะครับหาจังหวะเข้าซื้อหุ้นได้การจะเข้าซื้อหุ้นเราก็ต้องใช้ตัวช่วยนะครับ เหมือนเดิมก็คือการใส่ Bollinger นะครับใส่เส้นค่าเฉลี่ย นะครับ ท่านจะใส่ Parabolic SAR หรือจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความถนัด ซึ่งมันจะทำให้ภาพชัดเจนขึ้นนะครับ เงื่อนไขการเข้าซื้อของเราก็คือเมื่อ RSI ต่ำกว่า 30 นะครับ แล้วราคาได้ทะลุกรอบ Bollinger ลงมาแล้วนะครับ จะเป็นจุดที่เราเข้าซื้อนะครับ แต่จริงๆแล้วการเข้าซื้อต้องรอให้ RSI ตัดขึ้นไปก่อนนะครับ ตัดกลับขึ้นไปก่อน จะเป็นการซื้ออย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ถ้าให้ดีเพื่อ confirm สัญญาณอีกอันหนึ่งก็คือ ต้องรอให้เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น ตัดระยะยาวขึ้นไปนะครับรอให้ MACD confirm ด้วยนะครับ จะเป็นการล็อกสัญญาณว่าที่เราซื้อเนี่ย น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับ หรือรอให้ DMI ตัดขึ้นด้วยก็ได้แบบบริเวณนี้เป็นต้นนะครับ อย่างนี้จะเป็นการ confirm สัญญาณทุกอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าท่านเห็นดูนะครับว่าถ้ารอ RSI ตัดขึ้นเนี่ย บริเวณที่ซื้อนะครับ มันจะอยู่ บริเวณนี้นะครับ MACD ตัดขึ้น นะครับ ราคาก็จะอยู่บริเวณนี้หรือว่าดัชนีตัวอย่างคือดัชนีคือเซ็ตนะครับ MACD ตัดขึ้นนะครับ แล้วก็ เส้นค่าเฉลี่ยตัดขึ้นนะครับ จุดซื้อที่ดีที่ปลอดภัยก็คือบริเวณนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่จุด ซื้อที่ สามารถทำกำไรได้สูงสุดนะครับ ดังนั้น เราจึงใช้วิธีอื่นอีกอันนึงนะครับ ที่จะทำให้ ท่านได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็ความเสี่ยง น้อยนะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่น้อยนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิด RSI ต่ำกว่า 30 นะครับ ราคาหลุดกรอบ Bollinger Band ลงมาข้างล่างนี้นะครับ แล้วเกิดการทิ้งตัวของราคานะครับ ไกลจากเส้นค่าเฉลี่ยมากๆนะครับ เราสามารถเสี่ยงเข้าไปซื้อได้นะครับ อย่างเช่นดูนะครับ บริเวณนี้นะครับ ราคาได้เกาะเส้นค่าเฉลี่ยลงมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆไม่ไกลกันมากๆ แต่เมื่อ เกิดการทิ้งตัวของราคาหุ้นนะครับ มากๆ จะทำให้ มันหลุดไกลจากเส้นค่าเฉลี่ยมากๆมากๆนะครับ แล้วหลุดกรอบ Bollinger มาด้วย RSI ต่ำกว่า 30 ด้วยเนี่ย เป็นจุดที่เราสามารถเข้าเสี่ยงซื้อได้นะครับ เพราะเราสามารถรอให้เกิด RSI ตัดขึ้นนะครับ รอให้เกิด MACD ตัดขึ้นแล้วรอให้เกิดเส้นค่าเฉลี่ยตัดขึ้นได้นะครับถ้าเกิดว่าราคามันไม่ต่ำกว่าจุดที่เราเข้าซื้อไปนะครับจุดพวกนี้จะเป็นการ confirm สัญญาณอีกครั้งหนึ่งทำให้เรา ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับทำให้เรายืนเหนือตลาดได้ว่าเราสามารถจะขายหุ้นออกก็ได้นะครับจะถือไว้ก็ได้ครับ ความเสี่ยงของเราจะมีน้อยกว่า เพราะว่าเราได้เข้าซื้อในจุดที่ สูงที่สุดนะครับก่อนที่ตลาดจะทำอะไรต่อไปเราก็สามารถ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราซื้อหุ้นได้ในราคาต่ำเราสามารถพร้อมขายได้ตลอดเวลา นะครับเดี๋ยวมายกตัวอย่างมาดูปตท.นะครับ อย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ เส้นค่าเฉลี่ย เกาะออกมาเรื่อยๆราคาเกาะเส้นค่าเฉลี่ยมาเรื่อยๆแล้วเกิดการทิ้งตัวของราคา ลงมาแบบนี้ไกลๆนะครับแล้วหลุดกรอบ Bollinger RSI ต่ำกว่า30แล้วก็เสี่ยงซื้อเข้าบริเวณนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถ ทนถือได้นะครับถ้าเกิดความเสียหายเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นราคาได้เท่าเดิมหรือว่าหลุดกรอบลงมานิดหน่อยแล้วก็สามารถเสี่ยงขายได้ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ ต่ำกว่าที่จุดที่เราซื้อแล้วนะครับ เราก็สามารถ ถือไปจนเกิดเงื่อนไข RSI ตัดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ MA ตัด MACD ตัดขึ้นไป แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยตัดขึ้นไปนะครับ หลังจากจุดนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถ พร้อมขายหรือทำกำไรได้ตลอดเวลานะครับไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เช่น MACD ตัด โทษเส้นค่าเฉลี่ยตัดลงมาอีกนะครับแล้วก็อาจจะเสี่ยงขายตรงนี้ออกไปก็ได้ นะครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถมีแกปให้ทำกำไรได้นะครับถ้าเราเสี่ยงซื้อเข้าในบริเวณนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคือ ATC นะครับ เราก็จะเห็นลักษณะเดียวกัน นะครับคือ เมื่อ RSI ต่ำกว่า30นะครับเราเกิดการทิ้งตัวของราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ยลงมาหลุดกรอบ Bollinger มาแรงๆแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเสี่ยงเข้าซื้อได้ นะครับแล้วก็สามารถทำกำไรได้ แบบนี้อีกเหมือนกันนะครับ ดูนะครับจุดที่ ต่ำกว่า30นะครับเราก็สามารถเสี่ยงเข้าซื้อได้ถ้าเกิดการ ทิ้งตัวของราคามาครับอาจจะมีช่วงแกปทำกำไรคือมาขายที่เส้นค่าเฉลี่ย ในวันนั้นนะครับแล้วนั้นเราก็มาดูที่เส้นค่าเฉลี่ย5วัน ตั้งราคาขายบริเวณนี้ก็ได้นะครับก็จะมีช่องให้ทำกำไรได้ นะครับทุกๆตัวก็จะเป็นแบบนี้หมดนะครับการเสี่ยงเข้าซื้อก่อนนะครับก่อนเกิดสัญญาณ confirm นะครับ เราซื้อเพื่อ รอสัญญาณ confirm นะครับ จะสามารถดูได้นะครับ อย่างเช่นบริเวณนี้ครับเกิด RSI ต่ำกว่า30เกิดการทิ้งตัวของราคาแรงๆนะครับเราก็ซื้อบริเวณนี้ไว้ทำกำไรช่วงสั้นๆนะครับเพื่อรอสัญญาณที่จะตัดขึ้นแต่ถ้ามันไม่ตัดขึ้นมันไม่สามารถผ่านเส้นค่าเฉลี่ย5วันได้ เราก็ขายออกไปก่อนได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการที่ เราจะสามารถยืนอยู่เหนือตลาดได้นะครับว่า เราสามารถเข้าและออกได้อย่างไม่สร้างความเสียหายนะครับถ้าตลาดดีเราก็ถือตลาดไม่ดีเราก็ขายออกไปก่อน นะครับที่เส้นค่าเฉลี่ย นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับเราสามารถ เข้าซื้อและออกได้อย่าง เข้าซื้อและออกขายออกได้อย่างปลอดภัยนะครับ เช่นบริเวณนี้เหมือนกันนะครับ เงื่อนไขการขายลงมาแล้วนะครับ เราก็ตั้งให้ราคาทะลุกรอบโบลิงเกอร์ไป นะครับให้มันไกลๆจากเส้นค่าเฉลี่ย นะครับ เราก็สามารถ ทำกำไร ได้สูงกว่า คนอื่นนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกที่จะซื้อคืนได้นะครับที่เส้นค่าเฉลี่ย นะครับ ถ้าเกิดเราขายไปแล้วแล้วรู้สึกว่า แนวโน้มหุ้นตัวนี้ยังดีอยู่นะครับ เราก็สามารถกลับมาซื้อคืน นะครับ ที่เส้นค่าเฉลี่ย5วันหรือ10วันก็ได้ครับก็แล้วแต่ท่านนะครับถ้าเกิดเส้นค่าเฉลี่ย5วัน หรือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น ตัดระยะยาวลงมานะครับ เราก็ขายนะครับหรือว่า RSI ตัดลงมา เราก็ขายออกไปก่อน แบบนี้เป็นต้นนะครับเราสามารถ เข้าซื้อและขายออก ได้อย่างเหนือตลาดนะครับถ้าเรา ใช้วิธี อันนี้นะครับขอให้ทุกท่าน ลองทำแบบฝึกหัดดูครับโดยการเข้าซื้อแต่น้อยนะครับเข้าซื้อน้อยๆก่อนทดลองดูก่อนว่า เข้าซื้อจุดนี้แล้วเนี่ยจะปลอดภัยหรือไม่นะครับวิธีการซื้อก็คือ ทยอยซื้อนะครับไม่ใช่ซื้อโคมเดียวเยอะๆเลยนะครับหรือเป็นการทดลองดูก่อนก็ได้จนท่านเกิดความมั่นใจ นะครับจะเป็นการ ลงทุนที่คุ้มค่ากว่านะครับเป็นการเสี่ยงที่ปลอดภัยนะครับแต่มีข้อแม้ว่าควรจะ เล่นอยู่ในหุ้นที่ อยู่ในเซ็ต50เท่านั้นนะครับ ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านครับ